สวัสดีพี่น้องสำบายดีนี่ตอนนี้ข่อยก็อยู่ตลาดเชโนพี่น้องตอนนี้มื้อนี้ข่อยอันพาพ่อมาเอารถ รถพ่ออันได้ รถพ่อเพพ่อก็เลยเอารถมาแปลง มื้อนี้ก็อยู่เชโนก็เลยได้ถือโอกาสที่ไปกดเอาเงินเลย เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาฝากเงินมาให้อันน้องน้ำสาวลาว หนึ่งพัน บาทพี่น้องแต่ว่าเพิ่นพาเข้า เข้าบัตรเอที่เข้าบัตรอัน บ่บ่แม่นเข้าบัตรพี่น้องเชโนบัตรนี่ เข้าอันธนาคารกรุงเทพ พี่น้อง ข่อยก็เลยสิมากดเอา กดเอาในเดี๋ยวเขาบอกเลยว่า ธนาคารกรุงเทพบัตรธนาคารกรุงเทพนี่สามารถกดเอาอยู่ที่ประเทศลาวได้อยู่ที่มันจะกดผ่านนี่ตัวนี้พี่น้องนี่ตัวนี้ ยูเนียนเพย์ ถ้าหาเบิ่งว่าตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ใดมียูเนียนเพย์นี่ละแม่นกดได้เดี๋ยวข่อยสิไปกดเดี๋ยวข่อยสิย่างไปกดแดดก็แดดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ พันบาทนี่ก็กดครั้งหนึ่งก็ค่ากดก็ห้าสิบบาทหรือว่าสิบห้าพันพี่น้องสิบห้าพันกีบ กดก็ออกบ่เบิดได้พี่น้องเอ้ยพันหนึ่งก็สิได้อยู่สองแสนกดได้ได้หลายแล้วนะ มันบ่ได้ฮอดสองแสนเก้าได้กดออกนี่ แต่ว่าก็เพิ่นมีน้ำใจหลาย ก็ขอบมกขอบใจเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะย่างไปก่อนมันฮ้อนเด้เดี๋ยวนี้เบิ่งตะแดดเนี่ยทางหลังโอเค เดี๋ยวค่อยสิพาอันย่างเบิ่งตลาดเชโนเพราะ งัวพี่น้องตลาดเชโนกับมีงัว อืม เดี๋ยวทางจะบ้องจะรถแล้วก็ห้านอาหาร ค่อยมานี่ค่อยก็มากับพ่อค่อย ห้านค้า ที่ข้าเลาะนะพี่น้อง ห้านขายคำ นี่ก็จะเป็นห้านขายส่ง แถวนี้เป็นห้านขายส่ง เวลาคนจะซื้อไปขายก็มาซื้ออยู่เนี่ย เดินไปธนาคารมัน ฮ้อนหลายอากาศปุ๋ย นี่ก็จะเป็นเลาะอย่างพี่น้อง เขาต้องเดินไปทางนี้เด้เดินลัดไป นี่สี ตะข่ายเล็ก คนกันนี้มันเป็นพอร์ตให้พี่น้องไอ้ถือกอง มักพริกมักพาย ตลาดพี่น้อง มืดอยู่ มืดหลาย อืม ร้านขายทองพี่น้องอยากได้อยู่แต่ก็บ่มีเงินซื้อร้านขายเสื้อผ้าแถวนี้งามอยู่เสื้อผ้ามาผู้เดียวมื้อนี้ย่างผู้เดียวนี่นี่อุกบ่คักปานใดบ่คือนายนำมานำนายนำมานำสิย่างคักๆร้านขายเสื้อผ้านี่ก็ห้อยเป็นแถวอยู่ใกล้จะฮอดแล้วเบิ่งแดดอืมร้านขายหมากโมโอเคยังไม่ฮอดรอดมานี่แล้วมันฮ้อนเด้อืมเห็นว่าทางหน้าพี่น้องโอ้รถไถหลายเดี๋ยวๆฮอดแล้วพี่น้องนะพวกธนาคารถ้ามียูเนียนเพย์ล่ะสามารถกดได้เดี๋ยวสิไปกดก่อนเดี๋ยวรอสักครู่บ่ถ่ายได้ตอนกดโอเคพี่น้องโอเคตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะเดี๋ยวดูไม้ก่อนโอเคตอนนี้ก็ได้มาแล้วนี่พี่น้องได้มาอยู่สองแสนกดผ่านยูเนียนเพย์ถ้ากดเกินนี่สิบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยแล้วค่อยสินั่งเช้าเมื่อยก่อนค่อยฮ้อนแห้งเลยนี่ค่อยสิแนะนำว่านี่กดมาได้อยู่สองแสนถ้าเฮากดเกินนี่มันสิบ่ได้ค่อยเคยลองแล้วเวลา เอฟ ซี โอนมาพันหนึ่งแล้วกดเกินนี่ถ้ากดก็ได้อยู่ดอกวังสองแสนห้าแต่ว่ามันสิเบิดค่ากับค่าบริการมันอาจสิแพงแน่น้อยหนึงแต่ก็คือสิบ่แพงกว่าใดแต่ก็เพิ่นไว้ให้ค้างในบัตรพร้อมเด้บัตรอันนี้ก็มันบ่แม่นของข้อยดอกพี่น้องแต่ว่าเขาเป็นของอ้ายที่ทำงานเมื่อก่อนเพิ่นให้ใช้ข้อยก็เลยเอามานำแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่บัตรอันนี้บัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงเทพบัตรนี้อาจสิเงินส่วนนี้เพิ่น เอฟ ซี แต่ว่าแม่เพิ่นทางลิเวอร์พูลพุ่นแหละทางลิเวอร์พูลทาง ประเทศอังกฤษเออประเทศอังกฤษว่าลิเวอร์พูลนี่ที่เชียร์ตรงข้ามกันกับข่อยอยู่ข่อยเชียร์เชลซีเนาะพี่น้องแต่เพิ่นก็เลยมีน้ำใจเพิ่นเอาให้เพื่อไว้ซื้อข้าวเปียกต้มซื้ออาหารการกินข่อยก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นเอาให้เมียข่อยดอกให้น้องน้ำเฮ้แต่ว่าก็ให้ข่อยน้ำมาละให้น้ำกันเนาะพี่น้องจังได๋ข่อยก็คักอยู่อันนี้ก็ได้เดี๋ยวข่อยสิพาเบิ่งตลาดเชโนทางไปข่อยสิพาไปย่างไปเอารถเด้อพี่น้องโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ออกจาก เอ ที เอ็ม ไปที่เรียบร้อยแล้วนะพระพี่น้องเคยว่าพระต้องฮ้อนแน่นอนเนี่ยร้านขายโทรศัพท์โอ้รถแก่พระห้างขายคำคนมาซื้อน้ำตลาดนี่ก็สามารถขี่รถผ่านได้ห้างขายเกิบมีหลังคาคุมแต่ว่าก็ตลาดก็เริ่มวายแล้วล่ะพี่น้องเริ่มปิดแล้วล่ะเพราะว่ามันก็เริ่มค่ำแล้วมีทั้งกระตุกกูกระตุกน้ำน้อยก็มีอยากได้ผ้าโอ้ฉีซื้อผ้าวะโอ้แพงแท้อันละหกสิบเบิดบ่นี่โอ้แพงเกินบางทีผ้าพี่น้องเอ้ยผ้าผ้าไปได้นี่เสียนจะเอาอยู่บ่อ้ายบอกให้ซื้อผ้าผ้าเทียเบิดเออห้าสิบพันสิเอาอยู่ดอกนี่หกสิบห้าสิบสิเอาอยู่อืมห้าสิบพันสิเอาอยู่ดอกมักบ่ล่ะเดี๋ยวบ่คือไผกระตูดกระตีดให้พานี่เนาะพี่น้องตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มีพานี่เนาะเอาตัวดำนี่ซะตัวดำนี่ห้าสิบพันสิเอาอยู่ดินี่
เอาเลย
ตัวสี่สิบบ่
ซื้อมาสี่สิบแปด
แม่นบ่หาห่อให้ค่อยหน่อยว่าห่อให้แน่ซื้อผ้าก่อนพี่น้องเลย
Rồi bây giờ sẽ là ca sĩ Vũ Yến Thảo với số ba à, là một cặp trai tài gái sắc.
โอเคทอนมาแล้วห้าสิบพันผ้านี่ก็ร้อยกว่าบาทพี่น้องร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทก็หลายเติบแล้วนะจุดเงาอืมก็ยังแต่โอ้รถงามแท้พี่น้องเลยงามหลายไปเอารถก่อนรถนี่ต้องเสียค่าจอดสองพันเจ็ดบาทประมาณเจ็ดบาทเดี๋ยวจะเข้าไปโอ้ฮ้อนเลยเลยไปว่างจอดรถโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ออกมาจากตัวตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่อยสรุปเลยเลยว่าอันบัตรนี่มันกดได้จะไดเนาะมันกดได้ก็คือนี่ถ้ามีบัตรนี่มันต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นี่เพิ่นจะเขียนว่า Union Pay ถ้าเขียนว่า Union Pay นี่เขาต้องหาตู้ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้เช่นเดียวกันแล้วก็ไปกดเอาค่าบริการเนี่ยเขากดครั้งหนึ่งสิบห้าพันกีบพี่น้องครับแต่ว่าเวลาเขากดออกมานี่มันจะเป็นเงินกีบได้แต่ว่าบ่เป็นเงินบาทแต่ก็โอเคอยู่ได้พี่น้องเอ้ยจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ก่อนเด้อพี่น้องฝากจังไดก็โอเคบ๊ายบาย